วันนี้ เป็นวันศุกร์ ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันขึ้นหกค่ำ เดือนสิบเอ็ด เมื่อวาน คณะสงฆ์ ได้รับนิมนต์ ไปร่วมสังฆกรรม สวดถอน สีมา ที่วัดป่ามากดวงเทียน อำเภอแปลงยาว ในภาคเช้า และภาคบ่าย ไปร่วมสวดถอนสีมา อีกวัดหนึ่ง คือวัด หนองหญ้ากล่อม อำเภอสนามชัยเขต ทั้งสองวัด อยู่ในเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมี พระภิกษุ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ จำนวน ร้อยหนึ่งรูป ปัญหา คือว่า เราท่านทั้งหลายผู้ร่วมในสังฆกรรมดังกล่าว มีความรู้ความเข้าใจ ในสิ่งที่ตน ร่วมกระทำนั้นมากน้อยเพียงใด หากไม่มีความเข้าใจ ก็ร่วมกันไปอย่างนั้น ก็ย่อมไม่เกิดประโยชน์เต็มที่ ฉะนั้นการได้พูด เพื่อความเข้าใจ ก็จะเป็นประโยชน์ กับท่านทั้งหลาย ในฐานะที่เป็น ชาวพุทธ เป็นพระสงฆ์ เพราะในการต่อไป เราก็อาจ จะต้องไปร่วมพิธีดังกล่าว ใน การสร้างอุโบสถ ซึ่งถือว่าเป็น สถานที่ ที่พระสงฆ์ จะใช้ทำสังฆกรรม คือการประชุมร่วมกัน เพื่อตกลง จะกระทำกิจอย่างหนึ่งอย่างใด ก็ต้องมีการ กำหนดสถานที่ การสวดถอนสีมา จึงมีความหมายว่า การที่พระสงฆ์ มาประชุมพร้อมกัน และมีการตั้งญัตติ ก็คือการหารือกัน และลงความเห็น ว่าสถานที่ที่เราจะสร้างอุโบสถ ตรงนี้นะ เราจะตกลงกันว่า จะใช้พื้นที่ตรงนี้ เป็นอุโบสถ เป็นที่ที่เราจะใช้ทำสังฆกรรมร่วมกัน ต่อไป แต่ว่าสถานที่ดังกล่าว ไม่ทราบว่าการที่ล่วงมาแล้ว เป็น อาจจะเป็นร้อยปีหรือเป็นพันปี ถ้าไม่ถึงร้อยนี่มันก็พอรู้อยู่ ว่าเคยเป็นวัดเคยเป็นโบสถ์หรือไม่ แต่ถ้าล่วงไปเป็นร้อยปี หรือเป็นพันปีก็ไม่สามารถ ที่จะทราบได้ ฉะนั้นจึงมีการตกลงว่า พื้นที่ตรงนี้ล่ะ เรา จะเคลียร์ ให้เป็นพื้นที่ หากมีอุโบสถพื้นที่ที่เขากำหนดไว้เดิม เราก็จะยกเลิกกันละ ไม่เอาละ แม้จะเคยมีสีมาอะไรมาแล้วก็ตาม เราก็จะยกเลิก ก็มีการสวด หารือ แต่เป็นภาษาบาลี ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาก็จะไม่เข้าใจความหมาย ฉะนั้นคำว่าถอนก็คือเอาออกไม่ใช้ละตรงนี้ ภาษาชาวบ้านจึง พูดกันว่าถอน ถอนออก ตรงนี้ไม่มีแล้วสีมา ก็เรียกสวดถอน ภาษาพระท่านใช้คำว่า ติจีวรา วิปวาส เมื่อถอนเสร็จ ก็มีการ ตกลงว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ เป็นเขต ที่จะทำสังฆกรรม สีมาแปลว่าเขตแดน จะใช้ตรงนี้ละเป็นที่ สำหรับ ทำสังฆกรรมสำหรับเป็นสถานที่สร้างขึ้นใหม่ ก็มีการสวดเป็นภาษาบาลี อีกเช่นเดียวกัน การสวดนี้เรียกว่า สมานสังวาสสีมา มี หลายวัดหรือส่วนใหญ่ ก่อนทำท่าน ก็ไม่ได้มีการสวดถอน ก็สร้างอุโบสถไปเลย แต่นี้พอสร้างอุโบสถแล้ว ก่อนที่จะผูก สีมาก็ต้องมีการสวดถอนก่อน เวลาสวดถอน ในสถานที่ที่ท่านสร้างไปแล้ว พระ ก็ต้องสวดเรียกว่า ปูพรมไปเลย ตอนนี้มันติดตัวอุโบสถ ก็ต้องมีการ ปีนป่าย ซึ่งก็เป็นภาพ ดูแล้วก็ไม่ค่อยงาม แต่ก็ต้องทำ มีการปีนป่าย อะไรกัน หลายท่านไปก็ เคยเห็น แต่สองวัดเมื่อวานนี้ มีการวาง โครงการว่า ตรงนี้จะสร้าง อุโบสถ พื้นที่ตรงนี้เพื่อความสะดวก คณะสงฆ์ จึงหารือกันว่าเราควรจะสวดถอน เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เสียก่อน ก่อนที่จะสร้าง ก็นิมนต์พระไป เนื่องจาก ไม่มี โรงอุโบสถเป็นพื้นที่โล่งๆ ในวัดแรกก็มีเต็นท์กางอยู่บางส่วน ช่วงเช้าอากาศก็ยัง ไม่ร้อนแสงแดดยังไม่แรง ก็พอที่ จะทนทนกันได้ ไม่มีทุกขเวทนาปรากฏ ในตอนบ่ายวัดที่สองอันนี้ไม่มี สิ่งบัง แดดเลยและเป็นช่วงแดดแรงมากๆ พระจำนวน ร้อยหนึ่งรูปก็ อยู่ท่ามกลางแสงแดดที่ แรง ก็โดนแดด เรีย โดนแดดเผา จนไหม้กัน แต่ก็ด้วยความ เคารพ ใน พระธรรมวินัยหนึ่ง โดยมีจิตศรัทธา ที่เกิดขึ้นว่าเราก็เป็นหนึ่ง ที่มีส่วนร่วม ที่จะ ทำให้มีอุโบสถเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา เราทำเพื่อ เกิดความสามัคคีความพร้อมเพรียงในหมู่สงฆ์ ก็มีกำลังใจคิดในทางที่ดีๆ ก็เกิดเป็นกำลังใจ ก็ทำให้การทำสังฆกรรมร่วมกันผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วก็มีการบริหารจัดการ การวางแถววางแนว วางตารางไว้เรียบร้อย ก็ไม่ต้องมายืน เบียดเสียด ต่างคนต่างรู้หน้าที่ ว่าจะต้องยืนในตำแหน่งใด ก็ เวลา เป็นไปด้วยดี อันนี้เป็นการบริหารจัดการ ผู้ที่สวด เป็นตัวแทนของสงฆ์สวด ก็มีท่านเจ้าคณะภาค ท่านเจ้าคุณพระราชเมธากรกวี วัดสนามพราหมณ์ จังหวัดเพชรบุรี กับรองท่านเจ้าคณะภาค ท่านเจ้าคุณพระราช วชิรกวี วัดเทพนิมิตร โดยความ บริหารจัดการ ของท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถ เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้ บริหารจัดการ ก็ทำให้ ไม่เสียเวลา มาก แต่ละแห่งก็เป็นเพียงชั่วโมงเศษๆก็สำเร็จลุล่วง ที่พูดนี้เพื่อให้มองเห็นและทราบความหมาย แล้วก็ดูการบริหารจัดการ เราสามารถนำมาปรับใช้ ใน โอกาสต่อไป แม้แต่ตัวของเราเอง เรารู้ว่า ได้รับนิมนต์ไป ใน สังฆกรรมดังกล่าว ก็ต้องมีการ เตรียมการ ไม่สามารถที่ จะประเมินสถานการณ์อันใดจะเกิดขึ้น ก็ต้องมีการเตรียมการ ผู้ที่ จะทำหน้าที่สวด ก็ต้องมีการซักซ้อม ให้เกิดความ ชัดเจน ไม่ไม่ผิด ทั้งสระพยัญชนะ การบริหารจัดการ เรารู้ว่า เราอาจจะต้องโดนแดดเผา ก็มีการทำร่างกายให้มีความพร้อม เช่นการพักผ่อน ให้เพียงพอ วิธีการ ลด แดดที่จะมาเผากาย สร้างกำลังใจ ให้มีความเข้มแข็ง ก็ย่อมจะผ่านสถานการณ์ไปได้ แต่ถ้าไม่มีการเตรียมการ ถึงเวลาก็ไป ไม่มีการบริหารจัดการพื้นที่ ไม่มีการ บริหารจัดการตนเอง ไม่ซักซ้อม ไม่มีการป้องกันอะไรต่างๆ ปัญหาก็ย่อมจะเกิด ในสิ่งต่างๆชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เราต้องมีการบริหารจัดการ มีการวางแผน ว่าเราจะทำอะไร มีการวางแผนไว้ก่อน เราจะศึกษาเล่าเรียนอะไร มีจุดมุ่งหมายอันใด เราก็ต้องวางแผนในการเรียน ในการทำงาน เราก็มีการวางแผน วางแผนภายใน หนึ่งวัน เราจะทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม ในหนึ่งสัปดาห์ ในหนึ่งเดือน หนึ่งปี หรือหลายปี สี่ปี เราก็มีการวางแผน แล้วก็ดำเนินไปตามแผนที่วาง ให้ใกล้เคียงหรือให้เป็นไปตามนั้นให้มากที่สุด งานย่อมจะสำเร็จ ชีวิตเราย่อมจะ เกิดความเจริญก้าวหน้า แม้จะมีตัวแปร แต่เราก็มีแผนที่เราวางเอาไว้ แต่ถ้าเราไม่มีแผนอันใดเลย ไปเรื่อยๆ เช้าชามเย็นชามชีวิตปล่อยวางแล้ว อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เรายังอยู่ในโลกนี้ เราก็ต้องอยู่ด้วยสติปัญญา เราเป็นสัตว์สังคมไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะ ก็ต้องมีความเคารพในกฎระเบียบของสังคม เพราะความวุ่นวายของมนุษย์ ความไม่เป็นระเบียบของมนุษย์ จึงเกิดข้อพระวินัย จึงเกิดศีล จึงเกิดกฎหมาย กฎขนบธรรมเนียมประเพณีขึ้นมา เพื่อให้หมู่คณะ เพื่อให้สังคมนั้นๆ เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ถ้าไม่มีกฎระเบียบ กฎกติกา ต่างคนต่างทำตามใจตนเอง ก็ย่อมจะเกิดความวุ่นวาย ฉะนั้นเราเป็นสัตว์สังคม จึงต้องยอมรับในกฎนั้นๆ ถ้าเราไม่ยอมรับเราจะเป็นตัวของตัวเอง ทำตามใจของตนเอง อย่ามาบังคับ เราก็ต้องปลีกตัวออกไปจากสังคม ไปอยู่ในป่า ไปอยู่ที่ที่ไม่มีคน แต่ถ้าอยู่ในสังคม เช่นอยู่ในวัดวาอาราม อยู่ในพระศาสนาแล้ว เราต้องเคารพในกฎนั้นๆ โดยเฉพาะเป็นพระเป็นเณร ชีวิตความเป็นอยู่ เราต้องอาศัยศรัทธาญาติโยม ถ้าไม่ประพฤติดีปฏิบัติชอบทางกายทางวาจา ทำตามอำเภอใจ ญาติโยมเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เกิดความศรัทธาเลื่อมใส เขามีสิทธิ์ที่จะไม่บำรุงรักษา ไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ถวายภัตตาหารนะ ก็เป็นสิทธิ์ของเขา เราก็อยู่ไม่ได้ ฉะนั้นต้องเคารพและทำหน้าที่ของตน เมื่อตัดสินใจมาเป็นสมาชิก ในฐานะเป็นพระภิกษุสามเณร เป็นสมาชิกในบริษัท คือพุทธบริษัท ก็ต้องมีความเคารพกฎดังกล่าว หากมีความต่อต้าน มันก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้องโดน ไล่หนีไปอยู่ที่อื่น ซึ่งมันมี กฎมีกฎหมาย เรียกว่าเป็นกฎหมาย ให้อำนาจไว้เลย เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย เป็นผู้ที่มีความเลื่อมใส เป็นผู้ที่มีความตั้งใจ ที่จะขัดเกลา ที่จะเป็นคนดี เป็นศาสนิกชนที่ดี เป็นพระเป็นเณรที่ดี เป็นญาติโยมที่ดี ปัญหาดังกล่าวเหล่านี้ มันก็ย่อมจะไม่มี เกิดขึ้น วันนี้ได้พูดถึงในเรื่องการสวดถอนสีมา ก็เพื่อให้เราเข้าใจ เราก็ต้องรักษาพระวินัยอันนั้นไว้ แม้ในความคิดสมัยใหม่ เราจะเห็นว่าที่นี้มันก็ไม่มี อะไร มันก็ทำได้ ทำไมต้องไป อะไรกับ กฎที่มันโบราณ ที่มันไม่มีเหตุมีผล มันก็มีสิทธิ์คิด แต่เราก็รักษา ใน กฎระเบียบพระวินัยตรงนั้นไว้ ถ้าหากเราไปยกเลิก อันนี้ก็ยก อันนั้นก็ยก อันโน้นก็ยก ยกไปยกมา มันก็จะไม่เหลืออะไร ทางบุรพาจารย์ท่านจึงให้คงในเรื่องของพระวินัยดังกล่าวนี้ไว้ เพื่อความวัฒนาถาวรแห่งพระพุทธศาสนาสืบต่อไป